การจัดงานในครั้งต่อๆไปไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดๆก็ตามที่ทางหน่วยงานของเราจัดนะคะเราก็จะพยายามปลูกจิตสำนึกให้ทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมงานมีการคัดแยกขยะแล้วก็ช่วยให้งานของเราเป็นการยกระดับให้ได้มาตรฐานมากขึ้นนะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณทางสวนมูลนิธิแล้วก็สำนักงานเขตประเวศนะคะที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ในการคัดแยกขยะนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณพัชรีสิริพันธ์โยธาค่ะคุณพัชรียังอยู่กับเรานะคะด้านบนเวทีค่ะและทุกทุกท่านคะอีกหนึ่งท่านค่ะกับตัวแทนนะคะจากทางกรุงเทพมหานครค่ะวันนี้ก็จะได้ให้เกียรตินะคะมาพูดถึงโครงการดีๆแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณจอมขวัญโลหิตเสถียรค่ะหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะเขตประเวศค่ะ
สวัสดีค่ะทุกทุกท่านนะคะในนามของตัวแทนของสำนักเขตประเวศนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะในเรื่องของการร่วมมือในการคัดแยกขยะนะคะ นโยบายการคัดแยกขยะเนี่ยเป็นนโยบายที่สำคัญมากของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะโดยเฉพาะงานที่เป็นการจัดงานใหญ่ๆเช่นนี้นะคะเราก็จะต้องมีการคัดแยกขยะนะคะจะเห็นได้ว่านะคะปริมาณขยะที่เยอะที่สุด ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นขยะเศษอาหารหรือขยะอินทรีย์นะคะมีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ขยะรีไซเคิลแล้วก็ถึงจะเป็นขยะทั่วไปนะคะถ้าทุกคนคัดแยกอย่างถูกต้องเนี่ยเราก็นำไปบริหารจัดการหลังจากการคัดแยกได้ถูกต้องนะคะซึ่งจากวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบในงานสวนหลวงรเก้าเราเนี้ยนะคะ สามารถคัดแยกขยะได้ปริมาณเยอะมากๆเลยนะคะแล้วเราก็นำขยะที่ท่านคัดแยกเนี่ย ไปใช้ประโยชน์นะคะเช่นขยะเศษอาหารเราก็นำไปให้เกษตรกรเลี้ยงปลานะคะส่วนขยะรีไซเคิลก็เอาไปมอบให้กับมูลนิธิซึ่งเป็นเอ่อเอ่อเป็นกิจกรรมร่วมกันระหว่างกรุงเทพมหานครนะคะก็คือไปผลิตเป็นชุดสำหรับพี่ที่กวาดขยะอยู่จะเห็นได้ว่าถ้าเราคัดแยกนะคะ ก็จะนำไปใช้ประโยชน์ได้มากๆเลย และก็ไม่ใช่เฉพาะที่งานนี้เท่านั้นนะคะที่บ้านของท่านนะคะก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน ขอให้ทุกคนร่วมมือกันนะคะแล้วจะไม่มีคำว่าขยะ เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอีกต่อไป แต่จะเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าถ้าเขาอยู่ในที่ที่ถูกต้องที่ท่านคัดแยกได้ถูกต้องนะคะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณจอมขวัญโลหิตเสถียรเป็นอย่างสูงค่ะและลำดับถัดไปนะคะเราจะมีการทำการส่งมอบขยะค่ะที่ได้จากความร่วมมือของทุกๆท่านเลยค่ะในการคัดแยกภายในงานนะคะซึ่งตัวแทนค่ะในการส่งมอบได้แก่คุณพัชรินทร์สิทธิพันธ์โยธาค่ะผู้อำนวยการกองส่งเสริมกิจกรรมจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะส่งต่อให้กับกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งตัวแทนก็คือคุณจอมขวัญโลหิตเสถียรค่ะหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะเขตประเวศนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทั้งสองท่านนะคะได้ทำการถ่ายภาพค่ะในการส่งมอบขยะกันก่อนนะคะรวมไปถึงค่ะนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะวันนี้เราได้มาร่วมกันนะคะเป็นสักขีพยานว่าเราจะร่วมไม้ร่วมมือกันค่ะรักษาความสวยงามและอย่างที่คุณจอมขวัญบอกนะคะเราไม่ได้มีคำว่าขยะอีกต่อไปค่ะเรามีแต่ของที่รอการนำไปใช้นั่นเองค่ะเป็นอีกหนึ่งทรัพยากรนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านค่ะมองกล้องได้เลยนะคะนับหนึ่งสองสามค่ะ สวยงามมากๆนะคะลำดับถัดไปค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญค่ะเจ้าหน้าที่นะคะจากทางกรุงเทพมหานครทุกท่านเลยค่ะด้านบนเวทีนะคะเพื่อที่จะร่วมบันทึกภาพค่ะงั้นแล้วนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญค่ะเจ้าหน้าที่จากทางกรุงเทพมหานครที่ร่วมด้วยช่วยกันค่ะรักษาความสะอาดในเขตประเวศนะคะในกรุงเทพมหานครรวมไปถึงบริเวณรอบๆงานค่ะสืบสานงานศิลป์ถิ่นเรืองรองนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะด้านบนเวทีแล้วก็มาร่วมถ่ายภาพนะคะไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะทุกท่านค่ะมองกล้องนะคะนับหนึ่งสองสาม สุดยอดมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย